สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับ PaNoi เช่นเดิมนะคะ วันนี้ป้าจะมาสอนชงเมนูกาแฟโบราณค่ะ เมนูนี้ก็เป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ราคาขายอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท ป้าใช้ของอ่าตรามังกรบินนะคะ ห่อสีอ่าแดงๆเหลืองๆนี้นะคะ เขาจะให้ความหอมอ่าความนุ่มละมุนค่ะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการชงนะคะ เราชงแบบชาเขียวชาเย็นที่ป้าเคยสอนไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เราไม่ต้องไปหาซื้อหม้อโบราณนะคะ เราก็ได้เมนูโบราณที่เราใช้แค่ถุงกรองขนาดเล็ก แค่นั้นเองนะคะ อ่าเราใช้ผงกาแฟค่ะที่สองช้อนโต๊ะ การชงลักษณะนี้นะคะก็คืออ่าเป็นแก้วต่อแก้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเติมน้ำร้อนค่ะ ใช้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ เราเติมน้ำร้อนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ชงพักเขาไว้นะคะ เพื่อที่จะให้รสชาติแล้วก็สีกลิ่นเขาออกได้เต็มที่นะ เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมอย่างอื่นกันค่ะ ครีมเทียมค่ะ เราใช้ที่สองช้อนโต๊ะค่ะ ก็ไม่ต้องพูนนะคะเพื่อนๆเอาพอดีนะ แล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อ่า ตัวกาแฟได้ที่แล้วนะคะ เราก็มากรองค่ะ วิธีการกรองก็เหมือนเดิมนะคะ ใส่ อ่า ถุงกรองเล็กๆ แล้วก็บีบไล่น้ำเขาออกมาค่ะ ตัวนี้เขาจะไม่มีกาก อ่า มากนะคะ เหมือนตัวชาเขียวแล้วก็ชาแดงนะ เพราะเขามีส่วนที่ละลายออกมาแล้วก็จะได้กากแค่นิดหน่อยเองนะคะ ใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งเลยค่ะ ชงส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ต่อมาเราใส่นมข้นหวานค่ะ ใช้ที่ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ ต่อมาเป็นนมข้นจืดค่ะ ใช้ที่ สี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ ชงส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วเตรียมน้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งที่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์พูนๆแก้วนะคะ โรยนมข้นจืดค่ะ เพิ่มความหอมกลมกล่อมน่าทานค่ะ สำหรับกาแฟโบราณแก้วนี้ก็จบลงแล้วนะคะเพื่อนๆ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสูตรการชงวิธีการชง ก็สอบถามป้ามาได้นะคะ ป้ายินดีตอบให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้ว ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ